สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัวไบโอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยทุกคน อันนี้รู้สึก เหมือนจะต้องเป็นสายฮุกนะทุกคน อันนี้เหมาะกับสายฮุก ซึ่งแต่ละสายเนี่ยคือ จะมีข้อมูลบอกว่าสายไหนเหมาะกับอันไหนนะทุกคน ค่อนข้างบอกละเอียดชัดเจนมาก อ่ะ เริ่มจากอันแรก Power State ทุกคนก็คือ พลังโจมตีฮุกบวก 480 กับบวก โอกาสติดเรทไอ้บวก 4% นะทุกคน ซึ่ง จะให้ ฮุกแรงขึ้นก็ต่อเมื่อต้องใช้ combo ตามที่มันบอกนะทุกคน ซึ่งจะเป็นแยบซ้ายกับ ฮุกขวา ก็ตามนี้ ส่วน option หลัก HP 22,817 เนี่ย คือ เหมือนเป็น option ที่ติดตัวสามารถใส่แล้วเพิ่มเลือดได้เลย option ที่กำหนดเพิ่มความเสียหาย critical อันนี้รู้สึก ถ้าต่อยติด critical จะเพิ่ม damage อีก 15% ตอนนี้เลือด เดี๋ยวนะ เลือด ตัวเดียโก้เท่าไหร่ 35,000 353 116 นะทุกคน ซึ่งถ้าใส่ตัวไบโอตัวนี้ปุ๊บ แล้วเลือดก็จะ เพิ่มขึ้น ซึ่งเพิ่มมา 28,000 เอ้ย 22,000 ทุกคน หลักๆก็จะมีตามนี้ ไอตัวข้างล่างเนี่ยคือเป็น option เสริมที่แบบ ติดแล้วไอเขาเรียกนะ skill ติดตัวเลย แต่อันบนเนี่ยคือต้องใช้คู่กับ combo นะทุกคน ซึ่ง combo แต่ละอันเนี่ยคือ จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อย่างอันที่สองเนี่ยคือแยบซ้ายแล้วก็ uppercut ขวา ซึ่ง ต้องเป็น uppercut ด้วยเท่านั้น แต่ถ้าเป็นสีแดงรู้สึกมันต่างกันยังไงวะ เดี๋ยว สีแดงรู้สึก option หลัก HP จะมากกว่าสีม่วงนะทุกคน แล้วก็อัตรา critical ก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่า 10% เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเทียบกันก่อน ผมว่าอันนี้น่าจะคล้ายกัน ซึ่ง ไอตัว debuff ไอเนี่ยทุกคน damage อันนี้บวก 700 ส่วนสีม่วงบวกแค่ 480 นะทุกคน เดี๋ยวดูให้ครบก่อน ทุกคน ถ้ายิ่งขึ้นทอง damage ก็จะเพิ่มขึ้น 960 สีแดงเท่าไหร่ 700 แต่รู้สึกสีทองเนี่ยทุกคน ข้อจำกัดในการติดตั้งเนี่ยคือจะเจาะจงตัวละคร ซึ่งสีแดงไม่มีสามารถใช้ได้ทุกตัวละครกับสีม่วง ตอนนี้สีทองมี2อัน อันนี้ต้องใช้กับจิน จินรู้สึกจะต้องเป็นสายฮุกด้วย ถึงใช้คู่กันแล้วจะดีนะทุกคน แล้วก็อีกอันเป็นตัวของโคจิ ทุกคนผมคิดว่าน่าจะได้รีวิวตัวโคจิ ตอนนี้เดียโก้รู้สึก เดียโก้ของอยู่ไหนวะ ของอยู่นี่ ไม่ได้ใช้แน่เลย ยังไม่มา เดี๋ยวมาลองโคจิทุกคน ซึ่งโคจิ เดี๋ยวนะ พลังอัปเปอร์คัตตอนนี้ 30,000 นะทุกคน 30,600 ใช่ไหม ซึ่งถ้าใส่ตัวไบโอตัวนี้ option หลักคือเพิ่มเลเวลพลังรวม 198 กับ option ที่กำหนดเพิ่ม critical 30% ซึ่งถ้าใช้ combo ตามไอ้นี่นะ อัปเปอร์คัตขวา หลบซ้ายแล้วก็อัพขวาเนี่ย จะเพิ่ม อัปเปอร์คัตอีก 960 แล้วก็ damage บวกอีก 10% กับ critical rate อีกบวกอีก 19% ต่อยงี้ไม่ตายเลยเหรอทุกคน <laughs> ถือว่าน่าจะต่อยค่อนข้างโหดเลยทีเดียว เดี๋ยวต้องลอง เริ่มไงดี Test กับ bot ดีกว่าทุกคน น่าจะ damage น่าจะวัดได้ ตอนนี้ 71,000 ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวมาลองใส่ตัวไบโอ แล้ว combo จะต่างกันเท่าไหร่ แรงขึ้นมาอีกนะทุกคน จาก 70,000 มา 79,000 รู้สึก จะบอกเลยว่าการใช้คอมโบนี้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวทุกคน ยอมรับเลยนะว่าต่อยแรงมากแต่ มันเสียจังหวะการต่อยทุกคน เมื่อกี้ลองแล้วรู้สึก แปลกๆ เหมือนมีการยืนอึนๆสักประมาณวิสองวิคือเสียจังหวะมากทุกคน บอกเลยว่า คอมโบรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยดี <laughs> นี่พูดตรงๆเลยนะทุกคน เมื่อกี้เกือบตายแล้วทุกคน แต่รู้สึกฝ่ายตรงข้ามมียืนมึนๆนิดนึง ประมาณวิสองวิแล้วค่อยต่อย รู้สึกเสียจังหวะมากทุกคน
Down. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fight! Down. 1. Fight! Down. 1, 2, 3. Fight!
Down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
จากจะสู้ได้กลายเป็นแพ้เลยทุกคน พอใช้ combo ที พังแน่นอน ยอมรับว่าเข้ามาใหม่เหมือนจะดูดีแต่ไม่เลย <laughs> ใช้ต่อยออนไลน์ค่อนข้างแย่มาก อ๋อมีให้ลอง skill ด้วยทุกคน สีม่วงไม่เป็น สีทองนั่นเป็น งงแป๊บ หรือเป็นบาง skill แต่ skill เนี่ยชัดเจนมาก มียืนมึน ทำไม skill นี้ถึงเป็น งงแป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ว่าติด bug หรืออะไรไหม แต่อยากจะบอกว่าถ้า combo พวกเนี่ย ถ้าใช้แล้วรู้สึกมันมียืนอึนประมาณวิสองวิเนี่ย อันเนี้ยคือไม่แนะนำให้ใช้เลยทุกคน เสียจังหวะการต่อย ซึ่งสิ่งที่ดีก็คือน่าจะเป็น option หลักกับ option ที่กำหนดนะทุกคน ที่เสริมเข้ามาที่แบบทำให้เก่งขึ้น แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะ ไอตัว set combo เนี่ยคือถ้าต่อยตาม combo แล้วจะยืนอื่นไหม แต่รู้สึกไอตัว skill โคจิเนี่ยเป็นมากเลยทุกคน แต่ไม่รู้ skill อื่นเป็นไหมเดี๋ยวลอง up skill กันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง อัพแล้วไม่เห็นรู้สึกความแตกต่าง อ๋อทุกคนถ้าอัพเลเวลรู้สึก option หลัก เหมือนจะเพิ่มขึ้นนะทุกคน เมื่อกี้เลือดมันเท่าไหร่ 22,000 ใช่ไหม กลายเป็น 25,000 เวลตันน่าจะอยู่ที่ 20 กว่าจะอัพเต็ม เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคนเก่งก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ